สวัสดีครับ สวัสดีครับพรานน้อยร้อยเอ็ดครับผมมื้อนี้ มาห่างหนูก็ครับผม สภาพไม้ครับผมไปครับ มาจะมีหนูบ่ ครับผมนี่มาพอขวยครับผมนี่ ดู เดี๋ยวห้องสิมาดักกันตรงนี้เนาะครับ นี่คือห้อย หู้นี่นะครับ อันนี้เป็นทางครับผมทาง ทางมาแต่เทิงก่อนครับ ทางลงไปนี่เดี๋ยวห้องมาดักกันตรงนี้ครับผมหลังนึง ครับ อาวุธของห้องก็เป็น นี่ครับผมกับมือนี่ใส่กับครับผม ลองเบิ่งครับว่า มือสิมีตัววะ ไอ้งุ้มแต้มเดียวห้องทั้งมือก็ได้ทั้งมือก็บ่ได้ครับผมครับ เดี๋ยวเรามาหากันครับ ครับผมหลังนี้จะเอาเป็น ผมจะเอาเป็นเหยื่อมันสำปะหลังเนาะครับหลังนี้ นะครับ นี่ครับผมเหยื่อ เดี๋ยว เรารอมาลุ้นกันครับผมว่า จะมีตัว ติดบ่หลังนี้ ลุ้นกันมืออื่นซับ มือเศร้าครับผม ทั้งนี้สิเอาเป็นเหยื่อกระโพดนะครับ ใส่หลายๆเหยื่อนะครับ รอมึงครับผม ทดสอบมึงครับผมว่าหนูสิแถวนี้สิ รู้จักกระโพดบ่รู้จักมันสำปะหลังบ่ เดี๋ยวมาดักกันครับผม นี่นะครับ โอ้ย เรียบร้อยครับผมรอรุ่นกันครับ ข้าวไม้กะบ่รู้ว่าหนูจะมีบ่นะครับแต่ว่าก็มีค่อยหนูกัดหนู เที่ยวอยู่นะครับนี่ เป็นหนอง ลงไปเบิ่งกันผมว่าสิมีหมองห่างบ่ ผมเดี๋ยวเรามาดักกันตรงนี้นะครับ ทางหนูเที่ยวเที่ยวมาทะปุ่นครับผม เที่ยวมาทะปุ่น เที่ยวมาหนีครับผม แล้วก็เลาะมาทางทางผีครับ เดี๋ยวเรามาดักกันตรงนี้ว่า เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าจะมีตัวบ่ ผมก็เรียบร้อยแล้วครับเป็นเหยื่อ มันสำปะหลังเนาะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผมว่าสิมีตัวบ่ ครับผมเดี๋ยวเรามาดักกันตรงนี้ครับผมอีก สักหลังเบิ้งครับผม มันมีทางหนูเที่ยวอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาลองดักกันเบิ้งว่า สิมีตัวให้เราเห็นบ่ ลองดักกันครับ ตรงนี้เราใส่เป็นเหยื่อเอ่อ ข้าวโพดนะครับ มาลุ้นกันครับผมว่าจะเป็นยังไงมื้อครับผมไป รอลุ้นกันมื้อนะครับ มื้อเช้าพอกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม ผมบรรยากาศตอนเช้าครับผม กับกูกลับครับผม ไปนะครับ ไปลุ้นกันครับผมว่ามื้อนี้สิมีโตบ่ เฮาสิได้ เป็น แต้มเดียวหรือว่าบ่ได้ครับผมไอ้นุ่มแต้มเดียวของเฮาไปครับ ไปลุ้นกันครับผม ดักไว้นี่เมื่อคืน โอ้เรียบร้อยดีครับผมบ่มีโตครับ เรียบร้อยดีเช่นเคย อ๋อ หลังนี้ หลังนี้กะบ่ลั่นครับผม เอ ลุ้นกันต่อครับผม เป็นจั่งซี้เนาะ เอาอีรอบเก่าบ่ รับไว้นี่ครับ หลังนี้กะโบลัน เอาอีกแล้ว นะครับลุ้นกันต่อครับผมสิมีโตบ่เนาะมื้อนี้ ลุ้นกันต่อครับผม จะมีโตบ่ นี่ครับดักไว้ปากหู ดักปากหูก็บ่มีหยังครับผม อืม หลังนี้ก็บ่กินครับผม ทางเที่ยวไปนี่ครับ แต่ว่าหนู หนูว่ากินข้าวโพดว่ากินมันสำปะหลังครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม สิเหี่ยวหรือว่า เป็นไอ้หนุ่มแต้มเดียว ไปลุ้นกันครับ หลังนี้เป็นจังไดโอ้หลังนี้ลานอยู่ครับ เฮ้ยหงายท้องแปลงแรง ว้าย นี่ครับตัวหนู <laughs> หนูน้อยโอ้ย ไปครับ ลุ้นกันต่ออีกครับผม ว่าจะมีตัวบ่ หลังหนึ่งดักไว้นี่ เห็นนะครับหลังนี้ก็ หลังนี้ลันบ่ติดโอ้ลันอยู่ <laughs> ติดอยู่ครับ <laughs> หนูน้อยครับผมหนูซิ่ง โอ้นี่ครับ นี่นะ โอ้แต้มที่สองครับผมตัวบุกไงเลยนี่ คักคักคัก ลุ้นกันต่อครับผม <laughs> โอ้ยโอ้ยอยากจะเว้าครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้ย จังไดเนาะ ผมว่านี่เป็นจังได บ่ลันครับผมหลังนี้ หลังนี้ก็บ่ลันบ่กินหยังเลย นี่ครับหลังนี้ลันครับผม ลันแต่ว่าติดครับอยู่ข้างๆกันอุ้ยติดอยู่ครับโอ้ หนูใหญ่เหรอครับโอ้ย นี่ สุดยอด ครับผมมือนี่ ติดแตหนูใหญ่ไปครับ รุ่นกันต่อครับผมหลังสุดท้ายน่าจะหลังสุดท้ายแล้วนะครับ ไปรุ่นหลังสุดท้ายครับผมว่าจะเป็นยังไง หลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายบ่ลันครับผมบ่มีตัวครับ ครับสรุปผลงานครับผม สรุปผลงานครับผม หนูน้อย ตัวเดียวครับ อ่านั่นสองตัวนั่นหนูพุกไงครับผมบ่ลงเนาะครับ <laughs> หนูซิ่งครับผม <laughs> ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับชมคลิป หากินแบบบ้านๆครับผม ประมาณคือเพิ่นดอก บรรยากาศครับผมหมาย น่าจะมีหนูแต่ หนูพวกเขากลับครับ ครับผมคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับผมพอกัน คลิปหน้า นี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ